พูดถึงความแออัดคับคั่งของบรรดารถที่รอคอยที่จะเดินทางไปรับสินค้าจากรถไฟจีน-ลาวเนี่ยนะครับ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าโครงสร้างพื้นฐานอาจจะยังไม่พร้อมนักนะครับ แต่ว่าก็มีโครงการที่จะขยายบริเวณสถานีรถไฟในพื้นที่มากกว่า 80 ไร่นะครับ มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ สินค้าประเภททุเรียนผลไม้เนี่ยตั้งแต่มีการเปิดด่านตั้งนานมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมเส้นทางนี้สักเท่าไหร่นะครับ ทุเรียนจากจันทร์จากตราดจะมุ่งหน้าไปทางมุกดาหารหรือด่านที่นครพนมมากกว่า ด่านนครพนมนั้นจะพุ่งไปยังที่เวียดนามไปสู่จีน ปรากฏว่า คนเวียดนามเหมือนจะมีไอเดียในการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพืชผักผลไม้จากไทยได้มาก โดยเฉพาะทุเรียนนะครับ เวียดนามนั้นรับทุเรียนจากฝั่งนครพนมไป มีไปเพิ่มมูลค่าเพิ่มด้วยการทำบรรจุหีบห่อที่สวยงาม แล้วส่งที่จีนครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียว อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ
เราก็หวังว่าจะใช้เส้นทางรถไฟจีน-ลาวเนี่ย ส่งสินค้าต่างๆไปยังจีนได้มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เส้นทางรถไฟที่ว่านี้อนุญาตให้เราส่ง3ตัวหลัก คือยางมันและก็สินแร่ไปยังจีนได้ แต่ว่าผลไม้เนี่ยยังเป็นเรื่องที่จะต้องเจรจากันต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็ใจร้อน เราอยากเห็นผลไม้ไทยที่กำลังจะออกในฤดูการผลิตหน้าช่วงมีนาเมษาพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยสามารถส่งผ่านเส้นทางนี้ได้ตอนนี้ก็ต้องมีการเจรจากันครับว่าจีนจะอนุญาตให้ผลไม้ไทยเนี่ยผ่าน เส้นทางรถไฟนี้ไปได้หรือไม่รวมทั้งทางลาวด้วย ซึ่งจะต้องมีการเจรจาในรายละเอียดขณะนี้เรามีพิธีสารหรือข้อตกลงกันที่ทำมาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหมาดๆเนี่ยว่าจีนจะเปิดด่าน ให้เรานำสินค้าโดยเฉพาะผลไม้เนี่ยเข้าไปยังจีนได้เป็น10ด่านด้วยกัน ผ่านด่านไทย6ด่านไปทะลุจีนเนี่ย10ด่าน
ที่เราทำเรื่องของ FTA กับจีนนะครับ ปี 2564 เนี่ยจะเป็นปีแรกที่ทำให้ภาษีของผักผลไม้เป็นศูนย์ มันเลยทำให้การขนส่งสินค้าเราเนี่ย ทะลักเข้าไปมากเลย โดยเฉพาะทุเรียน มังคุดของเราเนี่ยเป็นพระเอกหลักเลยนะ ฮะตัวเลขเพิ่มขึ้น 45% ผักและผลไม้จากปี 64 เพิ่มจากปี 63 เนี่ย นะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ ถ้ามีรถไฟนี้เรียบร้อย มันจะมากกว่านี้ครับ เพราะว่าดีมานจะถูกดึงเพิ่มขึ้น ผมไม่อยากพูดเลยว่ามันอาจจะมากกว่า 2 เท่าขึ้นไป <laughs> นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราอาจจะต้องเตรียมความพร้อมหลาย ๆ อย่างกัน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ